สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ แอดมินนะคะขอบคุณทาง FC ใหม่นะคะและ FC เก่านะคะ ที่คอยติดตามคอยให้กำลังใจแอดมินนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ใครอยากเข้าบ้านนะคะก็อย่าลืม เคาะประตูหน้าบ้านได้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องแอดมินนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ เป็นยังไงนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ สูตรวิ่งล่างของแอดมินนะคะใครได้เฮบ้างนะคะ ให้ไป สูตรวิ่งล่างของน้องแอดมินนะคะ น้องแอดมินให้ไปแค่ตัวเดียวนะคะวิ่ง8ล่างนะคะ เข้าเต็มเต็มเลยนะคะ8เข้าเต็มเต็มเลยนะคะวิ่งตัวเดียวนะคะ8นะคะ โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางของวันนี้กันนะคะ อาจจะมีพี่ๆนะคะรอแนวทางของแอดมินนะคะพอดีว่าแอดมินนะคะ ลงทั้งในบ้านนะคะเลยไม่มีเวลามาลงหน้าบ้านนะคะเดี๋ยววันหลังจะลงก่อนตั้งแต่แนวทางออกปุ๊บนี่ รอเป็นวันอาทิตย์นะเดี๋ยวน้องแอดมีเวลาจะลงให้นะต่อไปนะคะจะได้เร็วเนาะ จะได้เร็วกว่าเพื่อนด้วยนะคะ สำหรับรอบนี้นะคะขออนุญาตเขียนก่อนนะคะแนวทาง เข้านะคะ4 3 4 5 0 3นะคะ ล่างนะคะ ล่าง ก็จะเป็น8 9นะคะ รู้สึกว่ากระดาษจะเปื่อยแล้วนะคะพี่ๆกระดาษจะเปื่อยแล้วนะคะ กระดาษแอดมินจะเปื่อยแล้วนะคะ โอเคนะคะเราก็เอาหลักแสนเนาะ เอาหลักแสนมาบวกนะคะ บวก4นะคะเพราะแอดมินเคยสอนแล้วนะคะ หลักแสน1ครั้งหลักหมื่น1ครั้งนะคะ แล้วก็บวกนะคะ หลักร้อยนะคะ1ครั้ง แอดมินก็เมาตัวเลขแล้วนะคะพี่น้อง หลักแสน1ครั้งหลักพัน1ครั้งนะคะ ต้องเป็น4สิ แอดมินก็เมาแล้วเมาอีกนะคะ เมาแล้วเมาอีกนะ ขออนุญาตนะคะแอดมินก็ โอเคนะคะพอดี น้องสาวโซ่ก็ยังงงตัวเองนะคะพี่ๆแม่ๆจ้ะ ยังงงให้ตัวเองนะคะ ต่อนะคะพี่ๆแม่ๆจ้ะต่อนะคะ แล้วก็เราก็มาบวกนะคะบวกหลักพันเนาะ หลักพันก็จะเป็น4นะคะ แล้วก็บวก หลักสิบนะคะหลักสิบ แล้วก็บวก หลักหน่วยนะคะบวกหลักหน่วยเนาะ ก็จะเท่ากับนะคะ4นะคะตัวเดียว สำหรับงวดนี้นะคะ แอดมินก็ไม่พูดไม่ค่อยเก่งนะคะแต่แนวทางเข้าก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ วิ่งนะคะวิ่ง4เนาะ วิ่ง4วันที่16นะคะเดือน7เรามาลุ้นกันนะ สำหรับวิ่งล่างนะคะ ว่าจะมาไหม4ตัวเดียวนะคะ สำหรับใครชื่นชอบนะคะ ชื่นชอบน้องใหม่ให้ขนมไทยนะคะก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องแอดมินได้คำนวณแนวทางตัวเลขมาฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า